สวัสดีครับมาดู 5 แยกสำคัญของแต้ม 3 ตัวเรียง รับกับแต้มมาตรฐานภูเก็ตนะครับ เราจะเริ่มเดินกันเลยเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาตรฐานก็จะขึ้นทรงนี้มาภูเก็ตก็ขึ้นนี้ไป มาตรฐานก็จะต่อนะครับ ต่อ 3 ตัวเรียงขึ้นนี้ไป แล้วก็จะ ฝั่งมาตรฐานก็จะก่อรูปก่อร่างเป็นทรงภูเก็ต ส่วนมุมคู่เราจะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะใช้มุมคู่รับกับทรงมาตรฐาน ภูเก็ตนะครับทรงนี้ พอเขาเดิน 31 27 แบบนี้ให้เราเดิน 10 14 ขึ้นไปนะครับ 10 14 ปุ๊บ หลังจากนี้มันก็จะมีประมาณ 4-5 แยกหลักๆนะครับ อาจจะไม่ละเอียดทุกแยกทุกมุมแต่ว่านำไปใช้ได้แน่นอน เริ่มต้นด้วยเขายก 30 25 นะครับ 30 25 ให้เราเดิน 3 ไป 7 นะครับ เขาเดิน 18 15 ต่อลงมาแบบนี้นะครับ ต่อลงมาลักษณะอย่างนี้ ทีนี้เราก็เดิน 14 17 14 17ปุ๊บเขาเชิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราเดิน 21 เพื่อเข้ากินนะครับ ถ้าเขาเข้ากินด้วยแบบนี้ เขาไม่คุ้มนะครับ ผมจะไม่กล่าวถึงเยอะนะครับ เพราะว่าเราจะกิน 2 กลับมาแบบนี้ เขาคงไม่เอาแน่ๆนะครับ เพราะว่าเสียเปรียบเยอะนะครับ เขาคงไม่เข้ากินด้วยในขณะที่เรากำลังเข้ากิน ตรงนี้เขาน่าจะเดินหนีนะครับ ก็เดินหนีดีกว่านะครับ 25 22 เราก็ลงไป 21 25 นะครับ เขาเดิน 16 12 เพื่อเข้ากิน เรา เดิน 7 ไป 10 เพื่อสวนนะครับ ตรงนี้จะมีโอกาสกินได้ 2 อย่างคือ 15 กินมา 6 กับ 12 กินมา 3 ผมจะกล่าวถึง 15 กินมา 6 ก่อน เราก็กินกลับนะครับ ตรงนี้ตัวนี้กินมานี่นะครับ ตัวนี้ 25 ก็ไป 30 อันนี้เขาจะแพ้เร็วนะครับสำหรับแต้มนี้แพ้เราเร็วเลยนะครับ โอเคเนาะ มานี่ก็เข้ากินหนีมานี่ก็กินซะจบ นะครับ เมื่อกี้กิน 15 มา 6 เนาะ เมื่อกี้กิน 15 มา 6 คราวนี้กิน10 12 มา 3 12 มา 3 บ้าง เราก็กิน 2 ไปนี่ พูดถึงว่าตรงนี้เขาเสียเปรียบทุกทางนะครับ จะกินไหนก็ช่างเสียเปรียบหมดนะครับ เรากินไปตกหมายเลข 26 นะครับ ทีนี้ เขาเดิน 22 18 เพราะว่าตัวนี้อยู่ระหว่างฮอต2ตัวอันตรายก็เลยเดินหนีขึ้นมา เราไม่เข้าตัวนี้นะครับ เราไม่เข้าตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราจะเสียฟรี เขาอาจจะมากินด้วยอย่างนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ไม่ดีแน่ๆกับเรานะครับ เราจะเข้าหมายเลข 30 นะครับ เราจะเดินเข้าหมายเลข 30 เขาก็จะเดิน 3 มา 7 เราอย่าไปเข้าฮอตนะ เราอย่าเข้าฮอตเพราะว่าเขาจะจับนี่ แล้วเขาจะกิน 2 เราอย่าเข้าฮอตนะครับ อย่าเด็ดขาดนะครับ แต้มนี้จงเดิน 9 ไป 13 นะครับ ในขณะที่เราเข้ากิน ปล่อยให้กินเลยนะครับ ปล่อยให้กินปุ๊บทีนี้ก็เดิน 13 17 มาแล้วก็ฆ่าฮอตซะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เขาก็จะเดิน 27 24 เขาก็จะเดิน 27 24 ไว้ อย่าไปเผลอเข้ากินนะครับ เสมอเลยนะครับถ้าแบบนี้เสมอเลยนะเนี่ยนะครับอย่าไปเผลอเข้ากินเด็ดขาดนะครับ จังหวะแบบนี้นะครับ จังหวะที่เขาเดิน27 24ถ้าอยากชนะก็คือ จับนี่จบนะครับกินฟรีแบบนี้จบเลยชนะเลยนะครับ โอเคนะครับทุกจังหวะในการเล่นหมากฮอสอันตรายทั้งหมดนะครับ อันตรายทั้งหมดอย่าไป เผลอโดยเด็ดขาดนะครับแต้มนี้ ขณะที่เขาเดิน27 24เราอาจจะเดินไม่เข้ากินนี่ก็เดิน มา16อย่างนี้ก็ได้นะครับ มา16แบบนี้นะครับ ทีนี้เขาเดิน24 20เราก็เดิน16 11แบบนี้ยิ่งชัดเจนว่าเราชนะนะครับ อันนี้ก็ได้นะอันนี้ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ มาดูแยกต่อไปนะครับ เริ่มต้นที่ตรงนี้เนาะ10ขึ้น14เป็น พอเขาขึ้นภูเก็ตมาทรงนี้ผมจะเริ่มจากตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าภูเก็ตก็คือขึ้นทรงนี้เราก็เดิน10ไป14นะครับ ทีนี้เขายก30 25เราเดิน3ไป7นะครับเขาเดิน18 15ไปนะครับ ทีนี้เราก็เชิดขึ้นไปตรงนี้14 17ทีนี้ เขาไม่มานี่เขาเดิน27 24ก็เดิน27 24เราก็ขึ้น8 12นะครับขึ้น8ไป12เขาเดิน32มา28ตัวนี้ห้ามเข้ากินเด็ดขาดนะครับมาดูจังหวะนี้ถ้าเราเผลอเข้ากินเนาะเขาก็จะมานี่ และเขาก็จะยิงตัวนี้นี่แหละครับ ทีเด็ดเขาเลยนะครับตัวนี้ห้ามเข้ากินเด็ดขาด อันตรายอย่างยิ่งนะครับถ้าเขาเดิน32 28มาตรงนี้ให้เราขึ้น1ไป6ก่อนนะครับ1ไป6เขาขึ้น24 20 24 20ทีนี้เราเข้ากินได้แล้ว17 21จังหวะนี้ปลอดภัย เขาร่มถามว่าเขาร่มได้ไหม ยังร่มได้อยู่นะครับเขาร่มได้นะปึ๊บ ร่มแบบนี้ร่มได้แต่ว่าเขาเสีย เขาโดนสวนแบบนี้นะครับ ไม่คุ้มแน่ๆถ้าเขาร่มถ้าเขาทิ้งร่มมานะจังหวะนี้นะครับ จังหวะที่เราขึ้น17 21จังหวะนี้ ทีนี้เขาต้องหนีแล้วแหละ ถ้าสมมติว่าเขาอ่านเจอนะเขาอ่านถึงเหมือนผมอ่านเจอเขาก็ต้องเดินหนีก่อนเพราะว่ามันแพ้นะครับ เราก็เดิน21 25นะครับ เขาเดิน15 11เพื่อต่อแต้มเข้าฮอตนะครับ15 11ต่อมาทีนี้ เราก็เดิน25 29เพื่อเข้ากิน2นะครับ เขาหนีนี่เขาก็เสียตัวนี้นะครับเขาก็จะเสียเขาก็ต้องไม่หนีนะเขาก็ต้องอุดไว้นะครับ พอเขาอุด23 18เราก็เดิน6ไป10นะครับ6ไป10ปุ๊บ ถ้าเขาเดินมาทางนี้เขาก็จะโดนต่อทรงนี้นะครับเขาก็เลยเดิน11มา7ปลอดภัยกว่าเราก็ต่ออยู่ดีนะครับ เราก็ต่ออยู่ดีทีนี้เราก็เดิน 5กินไป14นะครับ5กินไป14แบบนี้ ทีนี้เขาก็เข้า7มา2เข้านี่นะครับเราก็กินมาทีนี้ เขาเดิน2มา7เพื่อประกบ2ตัวนี้ไม่ให้กระดิกได้นะครับ เราก็เดิน18ไป27นะครับ18ไป27เขาก็เดิน7ไป20เพื่อไล่ฮอตเรานะครับ27 31หนีนะครับ มาที่เดิมนะครับมาที่เดิมเราไล่บ้างทีนี้ เขาก็เดิน7ลงมา2ยังค้ำกันไว้อยู่นะครับมันขึ้นว่าเสมอกันช่างมันไม่ต้องสนใจนะครับทีนี้เราเดิน14 18ไปตรงนี้2ไป13ไปดักหน้าเราไว้20 31ทำท่าจะไปฆ่าฮอตด้วยการเดิน18 22คราวนี้เขาก็ลงหนีมา ตัวนี้เราก็เดิน18 22นะครับทีนี้ฝั่งนี้เดินยากแล้วนะครับเขาก็ขึ้นดักหน้า2ไป9ไว้ก่อน2ไป9ไว้ก่อนเนาะทีนี้ พอ2ไป9ไว้เราก็เดิน22 25นะครับ เขาก็เดิน9มา32ดูลู่ทางตรงนี้ก่อนเราเดิน25 30เพื่อเตรียมค่าฮอตนะครับ เขาเดิน32ไป9หลบกันค่าฮอตอีกทีหนึ่ง จริงๆตัวนี้เราเข้ากินนั่นแหละแต่ว่าเขา อุดไม่ได้นะครับ เขาหลบการฆ่าฮอตเพื่ออุดไม่ได้เพราะว่าอุดโดน2เนาะนะครับก็เลยต้องปล่อยให้กินฟรีนะครับปล่อยให้กินฟรีไปตัวนี้ก็ ถึงตัวนี้แพ้เราแน่ๆนะครับจังหวะนี้ก็ ถือว่าแพ้ไปเนาะไม่ ขอขยายความต่อนะครับเสียเวลา ทีนี้ มาดูแยกต่อไป ปึ๊บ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  ภูเก็ตขึ้นนี่10 14นะครับ ภูเก็ตขึ้นนี่10 14ทีนี้30 25เหมือนเดิม3มา7นะครับ3มา7ทีนี้เขาเดิน25 21ขึ้นนี่เรา7ไป10ทรงนี้นะครับ27 24นะครับ93เพื่อต่อขึ้นไปตรงนี้ ทีนี้มันจะมีอยู่หลายจังหวะเขาเดิน24 20ก่อน24 20เราเดิน82นะครับ82 22 18 1ไป5ต่อยันสูงขึ้นไปนะครับ คราวนี้32 28 32 28 11 15นะครับ11 15ถ้าเขาเดินแบบนี้เขาก็แพ้เพราะว่าจะโดนต่อ2หลัง ลักษณะนี้ก็จะแพ้เรานะครับแต่ถ้าเขาอุด แบบนี้นะครับด้วยการเดิน28 24ถ้าเขาอุดแบบนี้ด้วยการเดิน28 24ให้เราเดิน15 18กินนะครับ เขาก็20 16เราก็กินตกไปเขา มาหมายเลข11ตรงนี้เราก็เข้ากิน เขาก็หนี เราก็จับกิน31 24เขาก็หนีมานี่นะครับ คราวนี้เขาก็มานี่นะครับ ตัวนี้ จังหวะที่เรากินมาหมายเลข15กินมาหมายเลข15ตัวนี้ ถ้าเข้านี่ก็เสียเปรียบเพราะเราจะมาดักนี่ อันนี้แพ้เราแน่นอน แต่ถ้าเข้าหมายเลข2นะครับ แต่ถ้าเข้าหมายเลข2ปุ๊บเราก็เดิน15มา29นะครับ มา29 2มา7 2มา7เดินตัวไหนไม่ได้เนาะตัวนี้ก็ไม่ได้ตัวนี้ก็ไม่ได้ตัวนี้ก็ไม่ได้ก็ต้องเดิน2มา7ก็โดนต่อก็แค่นั้นเองครับก็ชนะไป นะครับสำหรับแยกนี้ ต่อไปมาดูแยกอื่นๆนะครับ อาจจะไม่ละเอียดทุกแยกทุกมุมแต่ผมรับรองว่าคุณเอาไปใช้ได้ แน่นอนนะครับภูเก็ต10 14นะครับ คราวนี้30 25เหมือนเดิมเราก็เดิน3ไป7นะครับ คราวนี้เดิน27 24ฝั่งนี้ขึ้นมา7ไป10นะครับ24 20 8 12นะครับ3 2 27เตรียมมาต่อเราส่งนี้เตรียมมาต่อเรานะครับ2 27ทีนี้เราขึ้น93ต่อฉีกออกมาก่อน ตัดหัวออกมาก่อนตัวนี้นะครับตัดหัวแต้มของเขานะครับ22 18แทรกเรา1ไป5ต่อด้านสูงนะครับ ต่อด้านสูงขึ้นไปนะครับ25 22กดดันเข้ามา11 15เข้ากิน2นะครับ27 24อุดปุ๊บนะครับเราเดิน14 17 23 18กินคนละตัวกินคนละตัวมาตกหมายเลข11 26 31นะครับ26 31 11ถ้าตัวนี้เดินมานี่ก็ไปนี่นะครับ แล้วก็ต่อ3ซะอันนี้เราชนะนะ เราชนะนะครับถ้าเขาเดินลงมาหมายเลข8นะแต่ถ้าเขาเดินมาหมายเลข7ถ้าเขาเดินมา7ตัวนี้เราก็จับอีกนิดนึง ถ้าเขา จะเข้าไหนก็ช่างเข้านี่ก็โดน3นะครับก็โดนเหมือนกันโดนหมด เข้าไหนก็ช่างนะครับ หรือจะเข้านี่เราฆ่าฮอตอย่างนี้ได้ไหมได้นะครับแต่ไม่สวยเอางี้ดีกว่านะครับ หมดจดถึงหยดสุดท้ายเลยกินไปตกนี่เขากินมา ปุ๊บเรากินนี่จบพอดี อันนี้สวยงามกว่านะครับโอเคสำหรับแต้มนี้เนาะ มาดูแยกอื่นๆนะครับ ภูเก็ตตัวนี้นะครับ ต่อไป10 14เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เดิน19 15บ้าง19 15เราก็ยก9ไป13ยก9ไป13ต่อตรงนี้เรากินไปทางนี้นะ เรากิน 11ไป25นะครับกินไปทางนี้ให้เขากินมา เรากินกลับเราเหลือ5เขาเหลือ4นะครับตรงนี้เราได้เปรียบเต็มๆ23 18ต่อค้ำสูงขึ้นมานะครับ8ไป11ค้ำขึ้นไปเหมือนกัน32ถ้าเขาเดินมานี่เราก็จะหลุดเข้าฮอตเขาต้องเดิน32 27นะครับ เราก็เดิน1ไป6ถ้าเข้ามานี่ก็ต่อ จบข่าวเลยนะครับถ้าเขาเดินมานี่นะ ต่อเลยนะครับจังหวะที่เราขึ้น1ไป6เสร็จแล้วเขาก็เดิน27 23ประคองหมากไว้ก่อนเรา11 16นะครับ เขาก็เดิน10ถ้าเขามานี่ก็ต่อนะต่อชนะเลยนะครับเนี่ยต่อชนะเลย แต่เขาคงจะมาหมายเลข15มากกว่า เราก็ขึ้น20นะครับ15 11 20 24นะครับ23 19 24 17 16 32นะครับ16 12 32มา5นะครับ ถ้าเขามานี่ก็ต่อ2เรียบร้อยเลยนะครับ ต่อ2เรียบร้อยแต่ถ้าเขา เส้นแล้วลงมานี่ เขาให้เราบังคับเข้าฮอตเลยนะครับ ถ้าเขาเข้านี่ก็เดินนี่จบ นะครับแต่ถ้าเขาเข้านี่ก็ดึงฮอตนี่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะชนะไปนะครับ มาดูอีกนิดหนึ่ง หลายแยกนิดหนึ่งนะครับเพื่อความละเอียดเพื่อการนำไปใช้ได้อย่าง แน่นอนนะครับไป ปึ๊บไปปึ๊บ10 14เหมือนเดิม27 24 93นะครับ93ต่อขึ้นไปดันสูง24 20นะครับ24 20 14 17นะครับ14 17ตัวนี้ ถ้าหนีเราก็จะหลุดเข้าฮอตช่องนี้เลยเพราะซึ่งตัวนี้หนีไม่ออกหนีไม่ทัน ไม่ดีแน่อุดเราก็จะหนีไปทางนี้นะครับเขาจำเป็นต้องต่อ ต่อปุ๊บเราก็หลุดอยู่ดีนะครับเราก็ยังหลุดอีกตัวหนึ่งแต่ก็ยังช้ากว่าเมื่อกี้นี้ครับ พอต่อปุ๊บ13 17ลงไปเขาก็เดิน19 16เพื่อพังหมากเรา เราปล่อยต่อเลย เขาลงมานี่นะครับ เราก็ลงไปนี่เขา เข้ากินเราหลบนะครับเขาลงมานี่ให้เราทำแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้นะครับแล้วก็เข้านี่สวยงามตามท้องเรื่อง มุมคู่สู้ภูเก็ตแน่นอนนะครับแต้มนี้สวยงามครับ ส่งเข้าประกวด ต่อมา ปึกปึกปึก เดินนี่ไป10 14เหมือนเดิม27 24 93ต่อดันสูงอีกครั้งหนึ่ง ต่อดันสูงนะครับ22 18งานนี้เข้านี่1ไป5ดันสูงเหมือนเดิม 24 20 8 12นะครับ30ตรงนี้จะ30 25หรือ30 26โดนเหมือนกันหมดนะครับ30 26ก็โดนทรงนี้ มานี่นะครับ30 26เนาะ ลงมานี่ไล่นี่มานี่ไปนี่ นะครับอันนี้ก็จะชนะไป หรือถ้าเขาเดิน30 25ก็จะโดนทรงนี้นะครับ โดนหมดนะครับ โดนหมด ทุกหยดทุกมุมมานี่เข้ากิน หนีมานี่ก็กิน หรือคุณจะปล่อยให้กินคุณก็แพ้เหมือนเดิมนะครับ จะ30 25หรือ26แพ้หมดนะครับแต้มนี้ มาดูแยกต่อไปนะครับ ขึ้นนี่มุมคู่ภูเก็ตนะครับ10 14นะครับ ทีนี้30 26สมมุติเขาขึ้นแบบนี้เราก็ไปนี่เลยต่อ ถ้ามานี่เราก็หลุดนะครับหรือคุณไม่มา ผมก็หลุด <laughs> ก็คือโดนหมดนะครับเพราะฉะนั้นเขามาดีกว่านะครับ22 18ดีกว่า เราก็หลุดนะครับอย่างน้อยๆก็ได้ออกมาสู้นะครับ19 15ขึ้นมา17 22ต่อลงไปนะครับจะมาไหมหรือไม่มาก็หลุดหมดนะครับ แต้มนี้เป็นแต้มแพ้นะครับ15มา10 22 25นะครับ18 14 25 30หนีจับกินเฉยๆอันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับแค่ มันเสียเปรียบทุกกระบวนการอยู่แล้วแต้มนี้นะครับเสียเปรียบหมด ทีนี้ ขึ้นนี่ไปนี่10 14อีกครั้ง14อีกครั้งนะครับ3 2 28บ้างมาทางนู้นบ้าง9 13เหมือนเดิมสังเกตไหมครับว่าส่วนใหญ่จะต่อ9มา13นะครับ9ไป13แต้มนี้ที่เด็ดอยู่ตรงนี้นะครับ28 24ดันสูงขึ้นมานะครับ14 17ถ้าอุดก็หลุดนะครับหรือถ้าหนีก็หลุดเหมือนกันคล้ายๆกับตัวนั้นคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นี่ครับก็จำเป็นต้องต่อเหมือนกันนะครับจำเป็นต้องต่อ 23 18มาทรงนี้ปุ๊บ13 17หลุดอีกแล้วนะครับ24 20 17 22 19 16 19 16 8 12ปล่อยต่อนะครับปล่อยต่อทรงนี้ ทีนี้27 24 22 25นะครับ23 19 25 29จบข่าวนะครับแต้มนี้ก็ แพ้เราไปนะครับผม อีกแยกหนึ่งนิดหนึ่งครับท่านผู้ชม กี่นาทีแล้วเนี่ยบันทึก 18 นาทีแล้วนะครับ ขณะนี้นะ ตอนนี้นะ <laughs> ค่อนข้างจะยาวนะครับสำหรับซีรีส์ชุดนี้ มุมคู่พบภูเก็ต หรือว่า3ตัวเรียงสู้ภูเก็ตนะครับ ทีนี้มาดู 10 14 เหมือนเดิม แยกสุดท้ายนะครับ อาจจะไม่ครบทุกแยกทุกแยกแน่นอนครับ มันไม่ทำได้ไม่ครบหรอกครับ แยกมันมีเป็นพันๆแยกเลยครับ 3 2 28 9 13 เหมือนเดิมนะครับ เอาแค่เราไปใช้งานได้ก็พอนะครับ 22 18 บ้างเข้าฝั่งนี้ โอเคนะครับ ต่อขึ้นไปด้านสูงนะครับ 27 24 ดันขึ้นมา ไม่ใช่พูดผิด 27 24 ไม่ใช่ 28 24 27 24 13 17 นะครับ 24 20 24 20 8 12 นะครับ 30 26 เตรียมมาต่อ 2 แต้มนี้ 17 21 นะครับ 19 16 ต่อ 2 กินมาหมายเลข 10 นะครับ 20 16 3 เท่านะไม่ได้ขาดมากนะครับ 21 25 มา 11 นะครับ 25 30 เข้ากิน 1 ตัว 26 22 หนีสักตั้งหนึ่ง 30 26 จับกินฟรีเฉยๆนะครับ ฟรีเฉยๆนะครับ 11 มา 7 กินนะครับ คราวนี้ เข้า 7 มา 2 เราก็เดิน 14 18 เขาก็ตามมากิน เราก็ลงมานี่ ปล่อยให้กิน ยังไงก็แพ้เราครับ แค่ว่าอธิบายให้ดูใช่ว่าโอกาสที่เขาจะมาจับตัวนี้มันน่าจะมากกว่านะครับ โอเคนะครับ หวังอย่างยิ่งนะครับว่า ท่านผู้ชมที่ชมวิดีโอชุดนี้น่าจะได้ความรู้ ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการเล่นแต้ม3ตัวเรียงเพื่อไปสู้กับมาตรฐานทรงภูเก็ต ทรงมาตรฐานตัด7ครับผม ขอบคุณครับ